ดู หาปลาไหลแล้วผม โอ้เหยียบไปไงวะเนี่ย ติดแล้ววะมันติดอ่ะ โอ้ยเบาๆหน่อยเว้ย เด่นกระเด็นใส่หัวคนนั่งด้วยนะ อ๋อเราแผ่นลงแผ่นเหล็ก โอ้ตายเลยเหยียบไม่ไปแล้วอ่ะ เขี่ย ลื่นนะเนี่ยดัน โอ้ ใจเย็นๆ พี่ลงที่เลนใจเย็นอย่า <laughs> ตอนนี้เรา อยู่ในดงนะครับผม 4 ตัวนะ เอาช่วยกันช่วยกัน เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับผม ไปซ้ายหน่อย เอ้ยไปซ้ายหน่อย เอ้ยไปซ้ายหน่อย ไปซ้ายนิดนึง อยู่นี่ แท็กมันอยู่นี่ แท็กมันอยู่นี่ ไว้ต้องนี่อยู่นี่ ขยับมานี่ ตรงนี้แหละ อีเจ้า กดลงไป โอ้โหอะไรวะ ว้าว เสียวเว้ย อย่าดันกันแรงนักนะ ตะเลิดมานี่นะ เอากำลัง ยกแรกเนี่ยเราใช้แมคโครเกี่ยวแขน1ตัวแล้วก็ โซ่ไม่ได้เกาะนะครับยก2นี่เราก็จะ ใช้เป็นโซ่เกาะเอานะครับ ยก2ใช้เป็นโซ่เกาะสองข้างแล้วก็ตัวเองก็กดให้มันเชิดขึ้นนะฮะ ให้หน้ามันเชิดขึ้น รอบนี้สาธุนะครับเจ้าที่เจ้าทาง ขอให้เอารถขึ้นโดยเถอะนะครับผม แต่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าโซ่เนี่ยผมกลัวเหลือเกินนะกระเด็นนะ กลัวมันขาดอะไรเงี้ยนะ เจ้าที่เจ้าทาง มีบทเรียนชิ้นใหญ่นะครับสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับที่ขับรถขุดนะครับ เวลาเดินไปไหนนะครับเดินเจอที่เละๆควรที่จะจิ้มดูก่อนนะครับจิ้มให้มันสุดๆเลยให้มันแท็กลอยเลยนะครับ ถ้าสมมติว่ามันมิดบุงกีหรือมันจมบุงกีเนี่ยอย่าไปลงเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับน้องๆเด็กๆรุ่นใหม่ๆนะ อันนี้แนะนำจากพี่นะครับเพราะว่าสมัยก่อนพี่เคยผ่านนะครับ อันนี้มาเอารถขึ้นให้น้องมันนะฮะ น้องคนขับจมมันไม่มีสติสตังค์แล้วนะฮะมันหมด ก็เลยว่ากลัวไปหมดแล้วประมาหมดแล้วเด็กมันกลัวไปหมดแล้ว เอาน้องนะครับ เอาขึ้นเลยขึ้น เลยขึ้นขึ้น ขึ้นเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ไป ไปเลย ไปเลย โอ้ อันตรายหาย โอ้ อ๋อสภาพนะครับผม <laughs> เสียวชิบหายเลย
เล่นน้ำอะไรออกครับ
โอ้ตอนนี้เราก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะฮะ โอ้ สุดยอดเลยนะครับทีมงานทุกคนนะครับสามัคคีกัน เอาขึ้นจนได้นะฮะ แต่ฝาในบี้ไปหมดนะครับ <laughs> สุดยอดเลยพี่
แค่ทำอะไรกันมาไม่ขึ้นเลยเฮ้ย
ถ้าไม่ได้ยันมาไม่ขึ้นนะเนี่ย นี่พี่อัดนะครับ ขับแคท
ถ้าไม่ได้พี่ปุ๊มายืนนะไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
สุดยอดเลย
เกะกาเขาดิ
ขวาบี้เลยพี่
งงเลยมันงงนะ ใช่ไหมจานคน
ฮะ
เอ้แล้วแพตะติ่งไปไหนวะ เขาไปใช้คนหมดเลยพี่โอ้ครับมันแยกแต่แพเขามันหนากว่านี้ ผมโทรไปถามเขาเหลืออยู่2 แผ่นเองที่ลองก็หักเลย เชื่อมมาเชื่อม เดี๋ยวเราไปเชื่อมมาเรา
โจโม ขวาเบอร์บี
ไอ้แผ่นอะไรเนี่ย
ครับ
อันนี้คือประสบการณ์นะครับสำหรับ
3 แผ่นเลย
หักอ่ะ
เด็กๆน้องๆหนูๆนะฮะ
เดี๋ยวมันทำให้โค้ก่อนแล้วเชื่อมได้
ที่จะขับรถนะครับ
เอาไปล้างอะไรเขาเดี๋ยวก็ทยอยย้ายกลับ
ได้
ไปล้างแหละ
ความเสียหายความประมาทนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าเราควรที่จะระวังเพราะว่ามันเสียหายแล้วมันเยอะนะครับ มันเสียหายเยอะ มันหมดเยอะ ดูร่องรอยนะครับ ร่องรอยไม่ธรรมดานะฮะ เละไปหมด อย่าเอาไปลงไปตัวนะ หาแผ่นเหล็กกันอยู่นะครับ ถ้าหน้ามันเชิดขึ้นปุ๊บมันก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นได้นะฮะ ไม่รู้แผ่นเหล็กกระเด็นไปถึงไหนบี้ไปถึงไหนก็ไม่รู้ ทิ้งไปเลย หาไม่เจอ เดี๋ยวแทน แผ่นเดียว หาแผ่นเหล็กนะเหล็กหาย เนี่ยมันเป็นบ่อทรายเก่าที่หน้าตรงเนี้ยเนี่ย พี่ อ๋อรูปดิ ถ่ายด้วย ถ่ายรูปดิ ลงเฟซหน่อย เย้
เกี่ยวกับโทน
ฮะ
หาแพ้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
หาแพ้อยู่
ไม่มันต้องขวางแผ่นแรกเหมือนนั่นแหละเพราะถ้าเกิดเราลองแผ่นแรกมันมีแค่3แผ่นใช่ไหม พอขวางแผ่นแรกปุ๊บพอเราเสียบหน้าปุ๊บพอเวลามันหลุดมาใช่ไหมไอ้แผ่นที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะ มันทำให้นี่ไงมันยังยันเนี่ย ถ้าเราเสียบแต่แรกมันไม่ยันนะมันก็มันสี มันเลื่อย
โอ้ อันนี้คือเอาพี่ขอแนะนำน้องๆเด็กๆหนูๆหน่อยว่าเจอคีเลนเจอลักษณะแบบไหนที่ไม่ควรที่จะลงพี่
ไม่ใช่แล้วครับมันเสียหายมัน
เอาพี่เอาแบบนั้นละเอียดแต่แบบว่าเราระดับอาจารย์เราต้องแบบบอกน้องๆหน่อยว่าอย่าลงแบบไหนยังไงอย่าลงไม่ควรลงแบบไหนยังไง
เรื่องไม่น่าจะเสียตังค์ ใช่ แต่ว่า ไม่แต่ว่าอาชีพเดียวกันเราไม่ว่ากันหรอกแต่ว่าเราก็แบบ พลาดแล้วก็พลาดไปแต่ว่าแบบ
คือเอางี้ดีกว่าคือตรงไหนที่จิ้มดูแล้วนะฮะจิ้มดูแล้วถ้ามันมิดบุงกีอย่าไปลงเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าความเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าเกิดขึ้นแล้วมันเสียหายเยอะนะครับ
ยังดีนะที่นี่เถ้าแก่เขาใจดีอ่ะ
เถ้าแก่รวยนะครับถ้าเกิดเถ้าแก่ <laughs> ไม่มีตังค์ในแย่เลยนะ
เขาใจดีด้วย
เขาใจดีนะครับ
เขาไม่ดูไม่ว่าแล้วทำมันบอก
แต่เป็นที่อื่นเนี่ยเขาด่าเละเทะเผลอๆไล่ออกเลยนะ